สวัสดีครับพบกับ Tumdiy นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะทำโปรเจกต์นะครับเป็นเก้าอี้บาร์นะครับสูงสัก แปดสิบ เซนนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูวิธีการและขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราก็มาตัดไม้นะครับสำหรับทำขาเก้าอี้ของเรากันนะครับเดี๋ยวเราตัดซอยนะครับซอยไม้ขนาด เจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนะครับก็เดี๋ยวเรามาตัดไม้กันก่อนนะครับ เราก็ตัดไม้มาครบสี่ท่อนแล้วนะครับก็เดี๋ยวต่อไปนะครับจะมาตัดชิ้นส่วนที่เป็นพนังด้านบนกันนะครับผมจำนวนสี่ชิ้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาตัดไม้กันนะครับผม โอเคเราก็ได้ตัวพนังด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับสี่ชิ้นก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาตัดตัวพักเท้าด้านล่างนะครับของเก้าอี้อีกสี่ชิ้นนะครับ เราก็ตัดไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีตัวพนังด้านบนนะครับขาเก้าอี้แล้วก็ตัวพักเท้าด้านล่างนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาหาองศาการเอียงนะครับผมเพราะว่าเราจะอยากจะได้เก้าอี้ที่มันมีการเอียงนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวผมจะถ่ายออกมาจากแบบที่ผมทำเอาไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ครับผมก็เดี๋ยว ผมจะมาหามุมเอียงของเก้าอี้นะครับซึ่งแบบของผมมันจะเป็น มุมเอียงประมาณนี้นะฮะ ก็คือผมจะใช้ฉากเป็นตัวนี้นะครับก็คือถ่ายมุมเอียงตัวเนี้ย ที่ขาเก้าอี้มันเอียงอ่ะถ่ายออกมานะครับผมว่า เอียงประมาณเท่าไหร่แล้วก็ จากนั้นนะครับผมก็จะมาตั้ง ตัว เลื่อยของผมนะครับตัวแขนเลื่อยของผมให้ได้มุมเอียงตามที่เราต้องการนะครับก็เดี๋ยวเรามาตัดกันนะฮะ โอเคครับก็เราตัดมุมเอียงของตัว พนังแล้วก็ตัวพักเท้านะครับผมของเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บกระดาษทรายนิดหนึ่งนะครับพวกรอยเสี้ยนพวกนี้เดี๋ยวเราก็มาประกอบกันให้เป็นโครงเก้าอี้ก่อนนะครับผม หลังจากนะครับที่เราตัดไม้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาประกอบกันนะครับก็จะมาประกอบโครงของเก้าอี้นะครับให้เป็นรูปทรงตัว เอ แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาประกอบเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะครับผม ก็ ไม้ที่เราตัดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่กาว ยึดไว้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ ทำการเอาสกรูเกลียวปล่อยยึดไว้เลยนะครับผม โอเคเรายึดพนังไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ มายึดตัว พักขาด้านล่างนะครับ เราก็ใส่กาวไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็ใช้ตะปูเกลียวปล่อยนะครับยึดเอาไว้นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ขาเก้าอี้ แบบนี้นะครับสองตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับก็จะเอามาประกบกันนะครับก็คือโดยมีตัวพนังยึดด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับก็เดี๋ยวเรามาประกอบกันอีกทีหนึ่ง นะฮะ ครับผมเดี๋ยวเราก็มาใส่พนังกันนะครับผม โอเคเราติดด้านนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปติดด้านล่างกันให้ครบทุกด้านนะครับผมเราก็ประกอบโครงเก้าอี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขามันก็ยังกระโดกกระเดกนิดนึงก็เดี๋ยวเราค่อยไปตัดแต่งกันนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาใส่ ตัว top เก้าอี้ของเราก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราก็มาตัดไม้นะครับทำ top ของเก้าอี้กันนะครับผม โอเคเราก็ตัดแผ่น top ไม้ของเราเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราต่อไปเราก็เอาแผ่น top ไม้เราไปขัด พวกเสี้ยนนิดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ ทำ top เก้าอี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือผมเอาไม้สองแผ่นมาประกบติดกันแล้วก็เดี๋ยวก็จะวางไว้ บนเก้าอี้แบบนี้นะครับผมแต่ทีนี้ว่า ทรงเก้าอี้ของผมเนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมมีการปรับแบบนิดนึงนะครับก็ให้มันเตี้ยลงมาแล้วก็เปลี่ยนมุมเอียงด้านข้างเนี้ยนะครับ ด้านเนี้ยคือผมจะไม่ทำเอียงก็จะให้มันตรงๆไปเลยเพราะว่าตอนที่ผมทำเอียงแล้วเนี่ย ตรงพนังตรงนี้ครับมันไม่เท่ากันมันติด top แล้วไม่สนิทกันผมไม่ทราบว่ามันจะต้องตัดเอียงองศาตรงไหนอีกนะครับถึงจะให้มันเทเข้าหากันเป็นแนวระนาบได้นะครับผมก็เอาประมาณนี้นี่คือการแก้ไขปัญหาของผมก็เดี๋ยวเรามาติด top กันเลยครับแล้วก็ จับตัว top นะครับคว่ำไว้นะครับแล้วก็เราก็จะเจาะรูไว้ บนผนังของไม้นะครับทั้งสี่ด้านแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอาสกรูมายึดครับ โอเคเรามาพลิกดูกันนะครับผม ครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเก้าอี้บาร์ของผมนะครับแบบของผมก็มีการปรับแบบนิดหน่อยก็คือเอาที่พักเท้าเนี่ยเอาวางไว้ตรงพื้นด้านนี้แนวนี้เท่ากันทั้งสี่ด้านนะครับแต่พอดีว่า เราลอง test เวลานั่งดูแล้วมันพักขาแล้วมันไม่สะดวกขามันห้อยเกินไปเราก็เลยทำสลับ step ขึ้นมานะครับเพื่อให้ตรงนี้เป็นที่วางขาได้สะดวกนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเก้าอี้บาร์ของผมนะครับผมทำแบบง่ายๆนะครับมีปัญหาเราก็ค่อยปรับแก้กันไปนะครับค่อยๆทำกันไปนะครับผมคลิปนี้นะครับฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เย้